ฝึกร่างกายนานไหมก่อนเริ่มเต้นบีบอยใครอยากรู้วันนี้ผมมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับผมบีบอยชีโน่จากทีม 99 Flavor นะครับวันนี้ผมจะมาตอบคำถามเรื่องฝึกร่างกายนานไหมก่อนเริ่มเต้นบีบอยนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูคลิปนะครับอยากให้ทุกคนกด follow กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากผมนะครับที่จะมาอัปเดตกันให้อย่างสม่ำเสมอนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ถ้าพูดว่าฝึกร่างกายนานไหมนะครับผมจะเน้นไปที่ประเด็นหลักคือท่าที่เป็นท่าข้างล่างนะครับคือท่าที่มันอยู่ใกล้พื้นและใช้มือสัมผัสพื้นนะครับซึ่งมันก็จะได้แก่ท่าประเภท footwork freeze แล้วก็ Powermove นะครับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับก็คลิกดูในลิงก์ด้านบนนะครับผมทำไว้ใน EP 1 ที่บอกว่า Breaking มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับมี Top Lock Footwork Freeze Powermove ใครอยากรู้อะไรเข้าไปดูในลิงก์นะครับหรือเข้าไปดูในใต้ description นี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับท่าล่างนะครับในความหมายของผมก็คือท่าที่ใช้ลำตัวช่วงบนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแยกปัจจัยออกเป็นประเด็นประเด็นนะครับว่าตอนที่เราจะเริ่มฝึก เราจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ปัจจัยแรกนะครับคือพื้นฐานความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เราใช้ฝึกในท่านั้นๆครับ ส่วนมากนะครับกล้ามเนื้อมัดหลักๆที่เราจะใช้ในการฝึกท่า B-boy นะครับในท่าที่เป็นท่าข้างล่างนะครับก็จะเป็น ช่วงแขนหัวไหล่ หน้าท้องแล้วก็หลังนะครับก็จะใช้กล้ามเนื้อส่วนนี้มากเป็นพิเศษนะครับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะบริหารจะเริ่มต้นยังไงนะครับก็สามารถเข้าไปดูคลิปที่อยู่ใน EP 2 คือเริ่มเต้น B-boy ฝึกร่างกายยังไงดีนะครับคลิปนั้นมันก็จะบอกวิธีการฝึกร่างกายว่าเราควรจะเริ่มจากอะไรดีบริหารส่วนไหนทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะฝึกท่า B-boy ต่างๆนะครับลองคลิกเข้าไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะข้างบนใน YouTube นะครับแล้วก็ไว้ใน description ข้างล่างนะครับลองเข้าไปฝึกตามกันได้เลยนะครับ โดยส่วนมากแล้วนะครับท่าพื้นฐานหลายๆท่านะครับก็จะใช้กล้ามเนื้อที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นท่า footwork เราก็จะใช้ส่วนของแขนแล้วก็หัวไหล่ในการทำท่านะครับ อย่างท่าพวก freeze basic พื้นฐานเช่นพวก pose พวก baby freeze เราก็จะใช้พวกหน้าท้องแล้วก็หลังประกอบกับท่อนแขนด้านบนอะไรประมาณนี้นะครับส่วน Powermove ก็อาจจะใช้ประกอบทั้ง2อย่างเลยก็คือทั้งท่อนแขนทั้งหัวไหล่ทั้งหน้าท้องทั้งหลังนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้การเกร็งตัว เพื่อให้ล็อกสะโพกนะครับล็อกลำตัวแล้วก็ใช้แขนที่แข็งแรงในการค้ำยันเพื่อให้ตัวมันหมุนไปนะครับหรือว่าใช้หลังที่แข็งแรงเพื่อทำให้หลังมันหมุนไปอย่างเช่นท่าพวก back spin อะไรอย่างนี้นะครับมันก็ทำให้ทำได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดเรามีกล้ามเนื้อส่วนนั้นๆที่แข็งแรงนะครับพอเราเริ่มฝึกกล้ามเนื้อพวกนั้นให้เริ่มแข็งแรงแล้วนะครับเราก็ค่อยๆเริ่มฝึกท่าเหล่านั้นที่เป็นท่า basic ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรายังรู้สึกว่ามันยังไม่แข็งแรงเราก็ให้กลับไปฝึกท่าพวกนั้นใหม่นะครับก็คือท่าที่ส่งเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับซึ่งกลับไปดูใน EP 2 ที่ผมทำไว้ได้นะครับลองไปดูใน description นะครับหรือบนลิงก์ข้างบนนะครับ ปัจจัยที่2นะครับคือรูปร่างและสัดส่วนของร่างกายครับ ในประเด็นนี้นะครับผมก็จะพูดถึงสัดส่วนของอวัยวะร่างกายของแต่ละคนที่มีความแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นว่าบางคนแขนใหญ่ บางคนก้นใหญ่ บางคนขาใหญ่นะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าใครจะมีรูปร่างเป็นยังไง บางครั้งมันก็อาจจะเป็นอุปสรรค อย่างเช่นว่าบางคนมีหน้าท้องที่ใหญ่ มีพุงที่ใหญ่ใช่ไหมครับ เขาก็อาจจะเริ่มฝึกท่าที่เป็นท่า basic อย่างท่า baby freeze ได้ไม่ถนัด เพราะว่าเวลาเขาบิดตัวไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะมีการติดพุงเนาะ ซึ่งเขาจะบิดได้ไม่สุดเท่ากับคนที่ไม่มีพุงใหญ่เนาะ แต่ว่ากลับกันนะครับเขาก็อาจจะมีหน้าท้องที่แข็งแรง ต่อให้เขามีพุงที่ใหญ่นะครับ แต่ว่าเขามีหน้าท้องที่แข็งแรง เขาก็อาจจะทำท่าที่เป็นท่าพวก pose ได้ หรือบางทีแขนเขาอาจจะแข็งแรง เขาอาจจะทำพวกท่าที่มันเป็นหกสูงได้ง่ายกว่า คนที่ไม่มีแขนที่แข็งแรงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียในเวลาเดียวกัน ซึ่งผมก็แนะนำว่า ให้ทุกคนเริ่มฝึกท่าที่ตัวเองมีความรู้สึกว่าสามารถทำได้ง่ายที่สุดก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถทำท่าที่ง่ายที่สุดก่อนได้ ที่เป็นท่าพื้นฐานเนาะ มันก็จะทำให้เรามีกำลังใจในการฝึกมากขึ้น แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราอยากจะทำท่าที่มันยากขึ้นไป หรือเป็นท่าที่เราอยากได้จริงๆ แต่สัดส่วนของร่างกายเรามันไม่พร้อมจริงๆ ก็ค่อยๆมาปรับแก้ ค่อยๆมาลดสัดส่วนกันไปนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราฝึกท่าพวกนั้นในระยะเวลาที่ไม่นานนักนะครับ ปัจจัยที่3นะครับเป็นเรื่องของเพศและวัยนะครับ ปัจจัยเรื่องนี้นะครับเป็นปัจจัยที่หลายๆ คนจะกังวลเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าแต่ละคนมีไม่เหมือนกันนะครับ บางคนคิดว่าเอ๊ะเราเป็นผู้หญิงเราจะเริ่มเต้นได้ไหม อย่างเราเป็นผู้ชายเราอายุมากแล้ว เราจะเริ่มเต้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นเรื่องของเพศแล้วก็วัยนะครับ เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจในร่างกายของตัวเองนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีกรรมพันธุ์ มีประสบการณ์ในการออกกำลังกาย การใช้กล้ามเนื้อหรือกิจกรรมที่ทำในชีวิตประจำวันแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้มันก็จะมีผลส่งมาจนถึงการเริ่มเต้นนะครับ มันก็จะทำให้เราเริ่มเต้นต้องฝึกร่างกายนานขนาดไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ร่างกายว่ามันผ่านอะไรมานะครับ แล้วก็เพศสภาพเรื่องอายุของเราเนี่ยเริ่มตอนอายุมากแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เกี่ยวเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับผมนะ มันอยู่ที่ว่าเราปรับตัวกับมันยังไงมากกว่านะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราเริ่มในช่วงอายุที่มากๆอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องฝึกกล้ามเนื้อแบบพัฒนาแบบว่าให้มันพอเหมาะ แล้วก็อาจจะต้องกินเสริม นอนหลับให้เพียงพอ เราต้องเข้าใจร่างกายตัวเองก่อนนะครับ บางทีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้ว เราก็จะต้องเช็คว่าเอ๊ะตัวเราอ่ะมันไหวไหม ร่างกายเนี่ยมันมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แล้วทำแบบนี้มันเหนื่อยมากขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างบางคนเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเนี่ยก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะมีความยืดหยุ่นของร่างกายที่สูงกว่าผู้ชายนะครับ ซึ่งเวลาเริ่มเต้นเนี่ยการทำท่ามันก็จะทำท่าที่มีความ flexible ยืดหยุ่นได้มากกว่า อันนี้ก็คือข้อดีของความที่เราเป็นผู้หญิงเนาะ แต่ด้วยกล้ามเนื้ออาจจะมีการพัฒนาการความแข็งแรงได้ช้ากว่าผู้ชาย ซึ่งมันเป็นเรื่องของหลักกายภาพทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเราสามารถพัฒนากันได้นะครับ ขอให้เราซ้อมอย่าย่อท้อนะครับ แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ ผมคิดว่าทุกคนจะผ่านปัญหาเรื่องบริบทของร่างกายแล้วก็เพศสภาพไปได้นะครับ ก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับ หากใครมีปัญหานะครับเรื่องการเต้น B-boy B-girl นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลยนะครับทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับหรือว่าใครมีท่าที่อยากจะสอบถามนะครับอาจจะถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาใน Facebook ของผมนะครับ b boy Cheno 99F นะครับก็ไป search หาดูกันได้นะแล้วก็ส่งมาทางใน inbox ก็ได้เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับหรือใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบบนี้ให้นะครับเพื่อตอบคำถามให้ทุกคนนะครับและนอกเหนือจากนั้นนะใครที่อยากจะเรียนกับผมนะติดต่อมาได้เลยนะครับทาง inbox นะครับผมก็จะสอนอยู่ที่ Daymaniac นะครับที่ Studio RCA นะครับกรุงเทพนะครับในช่วงเวลานี้เนาะก็สนใจคลาส B-boy B-girl นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเราก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึง Advanced ไปจนถึงระดับแข่งขันชิงแชมป์ได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วขอให้ทุกคนโชคดีกับการฝึกท่าเต้นนะครับแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ Peace.